ชุดที่เจ้าคุณพระสิรินาถพิราชกัลยาณีสวมใส่ในโอกาส โดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปทรงเปิด พระบรมราชาอนุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวณเขาหินเหล็กไฟอำเภอหัวหินประจวบคีรีขันธ์ เป็นผ้าที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ส่งมอบให้แด่เจ้าคุณพระสิรินาถ มีชื่อว่าผ้าทอกดอกลายสี่ทิศตัดเย็บจากผ้าทอของศูนย์ผ้าทอเขาเต่าโครงการพระราชทานดำริรัชกาลที่เก้าและสมเด็จพระพันปีนายหลวง ซึ่งส่งเสริมอาชีพให้แก่ประชาชนหมู่บ้านเขาเต่า ผ้าเขาเต่าเป็นผ้าฝ้าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทอมือสวยงาม เป็นผ้าฝ้ายมอซิไรต์ที่มีความมันวาวคล้ายผ้าไหมตัดเย็บแล้วซึ่งมีลักษณะเหมือนผ้าไหม มีทั้งผ้าพื้นและผ้าทอกดอก ผ้าทอลายและผ้าทอนุ่งจะมีการยกดอก ผ้าพื้นเมืองลายเชิงและมีสีสันสวยมากทุกสี เจ้าคุณพระได้ปักลายเสื้อและผ้าเชิง ผ้านุ่งแล้วปักลายได้สวยงามมาก ขอบคุณข้อมูลดีๆจากคนรักพลตรีหญิงเจ้าคุณพระสิรินาถพิราชกัญญาณีค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี มากมายค่ะ ที่เป็นกำลังใจช่องเรานะคะ วันนี้ทางช่องเราลาไปก่อนค่ะ สวัสดี